ป้าตุ๊ Channel จ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องของป้าตุ๊ Channel อีกเช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับบอนสีสวยๆนะคะ ร่อนทองค่ะ กำลังแตกกอแตกหน่อเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ แตกเยอะเลยค่ะ กุ้งไกเซอร์จ้า นี่ก็กำลังแตกหลอดออกนะคะ มาดูนกกระทาป้าตุ๊จ้ะ ใบใหญ่กำลังสวยเลยนะคะ นี่กำลังแตกใบเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ โอ้ยแตกเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ สีก็แดงสวยเลยนะคะ เขากัดสีสวยมากเลยค่ะ ฮกหลงค่ะเพื่อนๆ เขาก็กำลังแตกกอแตกหลอดออกเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้นะคะ ป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆ มาบำรุงบอนสีด้วยปุ๋ยเม็ดละลายช้ากันค่ะเพื่อนๆ ปุ๋ยเม็ดละลายช้านะคะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ป้าตุ๊ซื้อมาจากร้านที่เขาขายต้นไม้นะคะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาที่จะหาอุปกรณ์ทำปุ๋ยนะคะ เราใช้ปุ๋ยเม็ดละลายอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สาวน้อยปะแป้งจ้า หนึ่งกระถางอย่างนี้นะคะ ป้าตุ๊จะใช้ประมาณสิบเม็ดค่ะ ประมาณสิบเม็ดนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปรอบๆข้างๆเขาเลยนะคะเพื่อนๆ โรยเสร็จแล้ว เราก็รดน้ำเปล่าตามเลยนะคะ กำลังกัดสีสวยเลยค่ะ ฮกหลงค่ะ โรยลงไปเลย กวนอิมค่ะเพื่อนๆ กำลังแตกเลยค่ะ นี่ สิบเม็ดโรยไปเลยค่ะ แต่ละแม่กุสุมาค่ะ กำลังโตกำลังแตกเลยนะคะ ป้าตุ๊ก็จะโรยลงไปเหมือนเดิมค่ะ นี่โรยลงไปเลยจ้า พอเราโรยเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็พรวนดินเขานิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำตามเลยนะคะ รดน้ำเปล่าเลยค่ะ นารายณ์เรืองภพนะคะ อันนี้เขากอใหญ่ ป้าตุ๊ก็จะใส่สักสิบห้าเม็ดนะคะเพื่อนๆ โรยไปรอบๆกระถางเลยค่ะ เขาแตกกอเลย เยอะมากเลยค่ะ ลำต้นเขาก็แข็งแรงเลยนะคะ แตกกอพุ่มใหญ่ใบสวย ก้านแข็งแรงค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ พอเราโรยปุ๋ยละลายช้าเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้าตุ๊ก็จะใช้น้ำเปล่าตามไปรดกันเลยจ้า พอเราโรยปุ๋ยเม็ดละลายช้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำเปล่าตามไปเลยค่ะ สาวน้อยปะแป้งค่ะ รับรองแตกหน่อแตกกอพุ่มใหญ่สวยงามค่ะ กำลังกัดสีสีสวยเลยค่ะ ฮกหลงจ้า ลดลงไปเลยค่ะ ให้ปุ๋ยเม็ดละลายช้าของเราละลายไปนะคะ ปุ๋ยสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ ป้าตุ๊จะใช้เดือนละครั้งค่ะ กวนอิมเราก็ลดลงไปเลยจ้า แต่ละแม่กุสุมาค่ะกำลังโตนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ นาลายเรืองภพนะคะ ก็ใหญ่มากเลยค่ะ ลดลงไปเลย ร่อนทองค่ะเพื่อนๆ ลดลงไปเลยจ้า กำลังแตกสวยมากเลยค่ะ กรุงไกเซอร์ นกกระทาแล้วนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ ลองไปหาดูที่ร้านขายต้นไม้กันนะคะ ลองใช้ปุ๋ยละลายช้า มาใส่ดูนะคะ รับรองค่ะ ต้นบอนสีของเราแตกหน่อแตกกอ แตกพุ่มสวยงามเลยค่ะ จ้า คลิปนี้ของป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนไปป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ